สวัสดีเพื่อนๆผมใครที่สั่งซื้อเจ้าตัว D-Link DWR-M975X 4G Plus Cat 6 ตัวนี้นั่นเองครับ กรณีที่เราจะใช้งานแบบพกพานะครับ ตัวนี้จะไม่มีในส่วนของตัวแบตเตอรี่มาในตัวนั่นเองครับ แต่เราสามารถที่จะหาสายแปลงนะครับที่เป็น DC นะ USB แปลงเป็น DC นะครับ แล้วเปิดในส่วนของตัว Wi-Fi นะครับ บนรถทัวร์บนรถบ้านนะครับ ที่เราจะพกพาเจ้าตัวเราเตอร์ตัวนี้ไปได้นั่นเองครับ เบื้องต้นนะให้เรานะครับทำการเอาซิมอินเทอร์เน็ตนะครับ True dtac AIS นะครับผมได้หมดเลยทุกเครือข่ายนะครับที่เป็น 4G 5G นะ แต่ตัวนี้จะวิ่งที่สัญญาณสูงสุด 4G พัดนั่นเองครับ เอาไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับผมใช้งานผ่านระบบสายแลนก็ได้กิกะบิตนะครับ 4 พอร์ตเลยทำเป็นในส่วนของตัวเราเตอร์ Wi-Fi เสียบช่องแวนก็ได้นะครับ เสียบในส่วนของตัวซิมเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ ไปหาหัวแปลงนะครับ หรือว่าสั่งซื้อนะครับ ในส่วนของหัวแปลง USB to DC นั่นเองครับ หัวกลมๆแบบนี้นะครับ ใช้อุปกรณ์ง่ายๆเลยเพื่อนตัวนี้เลยนะครับ DC สูงสุดอยู่ที่ 12 โวลต์ 2.5 แอมป์นั่นเองครับ เป็น USB to DC และในส่วนของตัวหัวแปลงนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือหัวแปลง DC ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ หัวแบบ Positive นะครับ จะมีในส่วนของตัวรูพินเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เอานะครับหัวแปลงนะครับจาก DC Positive นะครับ หัวใหญ่แปลงเป็นหัวเล็กแบบนี้นะครับ ก็เล็กๆเลยเพื่อนสำหรับตัว D-Link นะครับ D-Link จะไม่สามารถที่จะเสียบโดยตรงได้นะครับ เราต้องใช้หัวแปลงเพิ่มแบบนี้เลยนะ ในส่วนของตัวแรปเตอร์เดิมนะครับ กรณีที่เราใช้งานรถบ้านอย่างเงี้ย รถบ้านถ้าเกิดมีปลั๊กไฟนะครับโซลาร์เซลล์แปลงเป็นปลั๊กไฟบ้านเราก็เสียบได้นะ ปกติเลยนะครับ กรณีที่รถบ้านรถทัวร์นะครับไม่มีปลั๊กไฟนะครับ ไม่มีตัวแปลงปลั๊กไฟเลย ให้เราใช้สายแบบนี้แทน โดยที่เราใช้ในส่วนของตัว power bank นั่นเองครับ power bank สัก 20,000 มิลลิแอมป์ 30,000 มิลลิแอมป์นะครับ เปิดได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ ตัวนี้กินไฟน้อยนั่นเองครับ เสียบ USB นะครับเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้เลยนะ เสียบ USB เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วให้เพื่อนๆนะครับผมเอาในส่วนของตัวหัว Positive นะครับ หัวแปลงแล้วก็เป็นหัวเล็กแบบนี้นะครับ เอามาเสียบตัวนี้ได้เลยนะ ตัว DC นะครับ เสียบเข้าไป มันจะลงล็อกพอดีกึบเลยนะครับ แล้วก็ทำการเปิดนะครับ เปิดสวิตช์เรียบร้อยนะครับ ไฟเข้าเลยเพื่อนเห็นไหม ตัวนี้นะครับตัว Power Bank สามารถที่จะปล่อยได้ทั้งคืนเลยนะครับ ทั้งคืนทั้งวันเลยนะ 20,000 มิลลิแอมป์ 30,000 มิลลิแอมป์นะครับ เป็นแบบ Quick Charge ทั่วไปเลย ผ่านระบบ USB ได้นะครับ ตัวนี้สบายๆเลยนะครับ กรณีที่เรานะครับพกพานะครับผมแค่ตัวแปลง และในส่วนของตัว Power Bank นะครับ เพื่อนๆยกไปแค่นี้เลยเพื่อนๆหรือว่าจะเอาไป ไลฟ์นอกสถานที่นะครับ ไปจัดงานจัดบูธอะไรต่างๆครับ ที่ไม่มีปลั๊กไฟย้ำนะ ไม่มีปลั๊กไฟเสียบนั่นเองครับ เราใช้งานหลายเครื่องนั่นเองครับ1ซิมอินเทอร์เน็ตนะครับ แชร์ได้สูงสุด 32 อุปกรณ์นะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วหน้างานนั่นเองครับ ไปวัดกันที่หน้างานนะครับ ตัวนี้นะครับ รอบูตแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ test speed ให้เพื่อนได้ชมนะตัวนี้นะครับ ไม่ได้ใช้งานยากอะไรเลยนะครับ ขอแค่มีหัวแปลงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้านะครับ หัวแปลง USB to DC Positive นะครับ หัวแปลงเล็กเองก็ตามนะครับ ในส่วนของตัว Power Bank นะครับ ตัวนี้ 20,000 มิลลิแอม 30,000 มิลลิแอมได้เหมือนกันนะ ตัวนี้นะครับผมนี่สัญญาณขึ้นแล้วเพื่อนๆไฟขึ้นนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตขึ้นนะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับบูตปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะต่อนะครับ ในส่วนของตัว WiFi ให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ กรณีที่เรามีรถบ้านนะครับ มีในส่วนของตัวรถทัวร์นะครับ รถเมล์นะฮะที่เป็นแบบกรุ๊ปทัวร์ต่างๆนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆตัว D-Link นั่นเองครับ DWR-M975X นั่นเองเพื่อนๆสัญญาณ 5 GHz และ 2.4 นะครับ ตัว 2.4 จะไกลแต่ช้ากว่า แต่ถ้าเกิด 5 GHz นะครับ สัญญาณจะใกล้กว่า แต่สัญญาณจะแรงกว่านั่นเองครับ ในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามา test speed เพื่อนได้ชมกันนะ test speed แล้วก็เข้าในส่วนของตัว TikTok นะครับถ่าย TikTok YouTube ให้เพื่อนได้ดูนะครับ แรงไม่แรงนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งไปประมาณสักอู้ว้าวเลยนะเพื่อน โอ้แตะ100 เมกโอ้โห100 เมกะบิต per sec เพื่อนๆ ตัวนี้นะครับวิ่งอยู่ที่ 4G พัทนะครับ Cat 6 เพื่อนๆ ตัวเราเตอร์ D-Link DWR-M975X นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ ราคาประหยัดด้วยเพื่อนๆ WiFi 6 5 GHz และ 2.4 ครับ มี 2 คลื่นสัญญาณนะครับ 2 เสาเป็น Wi-Fi อีก 2 เสาเป็นขารับสัญญาณ 4G พัทนั่นเองครับ อินเทอร์เน็ตวิ่งอยู่ที่ 105 เมกะบิต per sec อัปโหลดอยู่ที่ 30 นะครับผม เดี๋ยวผมจะ test รอบที่ 2 แล้วก็รอบที่ 3 นะครับ ว่าสัญญาณจะนิ่งไหมนะ เราต้อง test ทั้งหมด 3 รอบเลยเพื่อน ถ้าเกิดสัญญาณนะครับนิ่งคือต้องวิ่งระดับเดียวกันนะเพื่อน แต่ถ้าเกิดมันขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยแปลว่าอินเทอร์เน็ตจะไม่ค่อยนิ่งนั่นเองครับ จุดที่เราอยู่เห็นไหมรอบที่ 2 ก็อยู่ประมาณสัก 98 เมกะบิต per sec นะ แตะ100เหมือนกันนะ ก็พอๆกับรอบที่แล้วเลยนะครับ รอบแรกครับ ดูหนังฟังเพลงไลฟ์สดนะครับ อัปโหลดคลิปนะครับผมตัวนี้ได้หมดเลยเพื่อนขาอัปโหลดอยู่ประมาณสัก 30 กว่าเมกนะครับ ตัวนี้เป็นซิมแบบ 5G Max Speed นะย้ำนะซิม 5G 4G ใส่ได้หมดครับ รับได้หมดเลย แต่ speed จะวิ่งอยู่ที่ 4G พัทครับ จะไม่ได้วิ่งสูงสุดอยู่ที่ 5G นะ 5G ต้องเราเตอร์ 5G ครับ ในส่วนของรอบที่ 2 นะครับ รอบที่ 2 ขาดาวน์โหลดอยู่ที่ 100 เมกะบิต per sec อัปโหลดอยู่ที่ 11.4 เมกะบิต per sec ครับ ขอ test รอบที่ 3 ครับ เดี๋ยวเราไปดู TikTok กับ YouTube กันว่าลื่นไม่ลื่นนะครับ เข้า Facebook อะไรเงี้ย โอ้ แตะนะครับ แตะร้อยนะ ลื่นๆเลยเพื่อน ผมต้องบอกว่าลื่นๆเลยนะ จุดที่ผมอยู่นะครับ เป็นหอพักอพาร์ตเมนต์ด้วยนะครับผมตัวนี้เลย โดยที่เราไม่ได้ใช้เน็ตบ้านนะ ดูให้ดีนะ ตัวเราเตอร์ตัวนี้ไม่ได้เสียบสายแลนอะไรเลยนะครับ 4 พอร์ตปกติเลยนะ ไม่ใช้เน็ตบ้านนะครับ
Okay.
ตัวนี้ครับผ่านในส่วนของตัว Power Bank นะครับ สายไฟ DC วิ่งมาที่ตัวเราเตอร์ D-Link ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมตัวสัญญาณไฟกระพริบกระพริบอยู่นะครับ ตัวนี้คือจับสัญญาณกับมือถือนะ เพื่อนๆเห็นไหมแบบนี้เลยเพื่อน ดาวน์โหลดนะครับ รอบที่ 3 อยู่ที่ 104 เมกะบิต per sec อัปโหลดอยู่ที่ 30 เมกะบิต per sec โอ้โห ลื่นๆ แรงๆ เลยครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนไปดูในส่วนของ ข้อมูลนะครับผมที่เราทดสอบเมื่อกี้นะเพื่อนๆ แป๊บหนึ่งนะครับผม ผลลัพธ์มาดูผลลัพธ์กันนี่เลย 3 รอบเพื่อนๆเห็นไหมรอบที่ 1 นะครับ 105 30 นะครับ รอบที่ 2 131 นะครับ รอบที่ 3 ครับ 104 30 โอ้โห นิ่ง ๆ เลยนะ นิ่ง ๆ เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับ ในส่วนของตัว TikTok กันนะ TikTok ว่าจะลื่นไม่ลื่นนะครับเพื่อน อันนี้คือเข้า TikTok อยู่นะครับผม ดูข่าวนะครับนี่ โอ้ ว้าว ลื่นๆเลยเพื่อน ดูสัญญาณกระพริบนะ ไฟกระพริบกระพริบคือสัญญาณ WiFi ครับที่เราต่อ อันนี้คือต่อ WiFi ไม่มีซิมนะ มือถือผมไม่ได้ใส่ซิมนะครับ ใช้ WiFi นะครับ ตอนนี้นะครับผม โอ้ ลื่นๆเลยนะครับ ลื่นๆเลย ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยครับ ตัวนี้ไม่มีหมุนนะ ไม่มีสะดุด ไม่มีหมุนนะครับ โอ้โห ลื่นมากเลยครับ ตัว TikTok ครับ ตัว D-Link ตัวนี้ครับ ตัวเราเตอร์ใส่ซิมตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถจัดได้เลยนะครับผม ตัวนี้ราคา 2,000 กว่าๆรองรับ 2CA 4G พัท Cat 6 เพื่อนๆ WiFi 6 ด้วยนะครับ ตัวนี้นะ ในส่วนของตัว TikTok เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะปิดไปในส่วนของตัว YouTube เลยนะเพื่อนๆ ตัว YouTube ดูได้ไหมครับ มาดูกันเลยเพื่อนๆ ใครสาย YouTube นั่นเองครับผมดูข่าวอะไรเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหมติ๊กมาเลยนะ ติ๊กปุ๊บมาเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ใครที่เป็นสายข่าวนะครับ สายคอนเทนต์นะครับ YouTube นะครับลื่นๆเลยเพื่อนๆเห็นไหม ไม่มีแบบฟึ้ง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 เลยนะอ่ะดูเลยครับ ดูข่าว ผมชอบดูข่าวอ่ะ จะดูข่าวช่องไหนนะครับ ก็ดูได้เลยนะครับผมเนี่ย ลื่นๆเลยนะครับ ดูหนังฟังเพลง ดูข่าวนะครับ ดูคลิปดูคอนเทนต์นะครับผมตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ จะดูอะไรเราก็ติ๊กได้เลยนะครับ ลื่นๆเลยนะครับผม โอ้สบายเลยเพื่อนโอ้โหถ่ายมันเลยเพื่อนอย่างนี้นะครับ ดูสิความลื่นไหลเพื่อนโอ้โหโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลยเพื่อนตัวนี้นะครับผมตัวเราเตอร์ใส่ซิมนะครับตัวนี้จะสเปคดีกว่าเจ้าตัว MR 600นะเพราะได้ในส่วนของตัว WiFi 6 ด้วยนะครับตัว YouTube ลื่นไม่ลื่นนะลื่นไม่ลื่นมาดูกันครับเดี๋ยวผมจะ เข้าที่ตัว Facebook ครับผมแฟนเพจของผมเลยนะเพื่อนๆ Facebook แฟนเพจนะครับแล้วก็ไปเลื่อนดูนะครับว่าจะลื่นไม่ลื่นนั่นเองครับอันนี้ขอสลับตัว แฟนเพจก่อนนะเพื่อนๆจาก Facebook ธรรมดาเป็นแฟนเพจนะครับแล้วก็ไถให้เพื่อนได้ชมเดี๋ยวเราจะมาไถกันเลยนะเพื่อนเห็นไหมโอ้โห โอ้ยแฟนเพจผมนะครับไอ้ isong review นั่นเองครับผมลื่นๆเลยเพื่อนๆไอ้ที่ตัวนี้คือมันเป็นคลิปนะเพื่อนๆมันจะเป็นคลิปเพื่อนๆตัวคลิปนะครับผมมันมีทั้งตัวคลิปมีทั้งตัวภาพนิ่งนะครับเห็นไหม เห็นไหมลื่นๆเลยเพื่อนโห สบายเลยเพื่อนใครที่จะไปใช้งานนะก็สามารถที่จะเลือกสั่งซื้อได้นะครับอย่างที่ผมบอกนะถ้าเกิดเป็นเพื่อนนะครับมีในส่วนของตัว SIM 2 dtac AIS นะครับผมแล้วแต่เลยตัว1000 เมกด้วยอะไรเงี้ยก็ลองดูนะครับ AIS 1000 เมกนะครับของ True 1000 เมกของ dtac 1000 เมกครับผมแล้วแต่ที่จะเอามาใส่ตัวเราเตอร์ตัวนี้ครับแต่วันนี้คือสำหรับเพื่อนๆที่หาอุปกรณ์นะครับที่เอาไปใช้งานนอกบ้านนั่นเองครับผมใช้สาย USB To DC หัว Positive นั่นเองครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวสายแปลงจาก DC Positive นะครับหัวใหญ่แปลงเป็นหัวเล็กนะครับตัวสายมือที่เราต่อกับตัวเราเตอร์ตัวนี้ครับข้อนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปนะครับพร้อมในส่วนของตัวเราเตอร์และในส่วนของตัว Power Bank แบบนี้นะครับเพื่อนๆเอาไปใส่ในรถได้นะครับเปิดนะครับทั้งวันทั้งคืนแล้วแต่นะเพื่อนๆสัก 20,000 ถึง 30,000 มิลลิแอมป์ครับเนื่องจากในส่วนของตัวเราเตอร์นะครับกินไฟน้อยมากๆเลยนะครับมันจะไม่ได้กินไฟเยอะเหมือนมือถือนะกินน้อยกว่ามือถือด้วยซ้ำเพื่อนๆเอาไปใช้งานกันนะครับปล่อย Wi-Fi ในรถบ้านนะครับผมรถตู้นะครับในส่วนของตัวรถทัวร์ต่างๆครับกรุ๊ปทัวร์แบบเรามีมานะครับ32 ท่านหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็น40กว่าท่านอะไรเงี้ยเพราะตัวนี้อย่าลืมนะครับ Wi-Fi 6 นะครับรองรับสูงสุดอยู่ที่ 64 device เลยเพื่อนๆตัวนี้ครับผมก็สามารถที่จะแชร์กันได้สบายๆเลยนะครับดีกว่า Pocket เพราะว่าตัว Pocket เนี่ยถ้าเกิดเราใช้งานเยอะๆก็จะโหลดเยอะสู้ไม่ได้นะครับตัวเราเตอร์ทำได้ดีกว่านั่นเองครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับไอ้ isong review นั่นเองครับผมสำหรับเพื่อนๆที่จะรอดูรีวิวนะครับตัวเราเตอร์รุ่นใหม่ๆสเปคดีๆแบบนี้ครับในส่วนของตัวซิมอย่างผมบอกนะครับซิมรายปีรายเดือน 4G 5G ใส่ได้หมดเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดให้แนะนำคือซิมแบบ100 เมก50 เมก30 20 เมก15 เมกอะไรเงี้ยใส่ได้เหมาะเลยนะครับแต่ถ้าเกิดตัว 5G เนี่ยวิ่งไป 200-300 เมกแนะนำตัวเราเตอร์ 5G ดีกว่า ถ้าเกิดจะเอาแรงๆชนเน็ตบ้านจริงๆนั่นเองครับ แต่ตัวนี้นะครับผมความเร็วไม่เกินนะครับสักประมาณสัก100 เมกเนี่ยถ้าเกิดเป็นโปร100 เมกเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์นั่นเองครับผมก็ราคาประหยัดด้วย 2,000 กว่านั่นเองครับผมตัวนี้ก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่งบน้อยนะครับตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าครับ